ฝนตกลงมา ได้เวลาปล่อยลูกกบ ปล่อยลูกปลาลงกระชังแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้กระชังมาเพิ่มอีกสองอันนะครับพี่น้องครับ มีทั้งกระชังบกและกระชังน้ำ
ขนาดที่พี่น้องเห็นอยู่ตอนนี้มีความกว้าง 3 คูณ 4 เมตรครับผม
วิธีการใช้งานก็ง่ายมากเลยพี่น้องครับ เพราะว่าตัวกระชังเองเป็นกระชังสำเร็จรูปที่มีหูยึดมาให้ทุกมุม สามารถยึดหูทั้งสี่มุม แล้วก็กางออกได้อย่างง่ายดายแบบนี้เลยครับ เห็นจังซี่แล้ว มือใหม่ก็สามารถเฮ็ดได้แน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการปล่อยลูกปลาลงไปเลี้ยงได้แล้วครับ ง่ายขนาดเลย กระชังตัวนี้มีความทนทาน อายุการใช้งาน 3 ถึง 5 ปีสบายๆ เลยครับ น้องน็อตใช้มาหลายรุ่นแล้วพี่น้องครับ พอเสร็จจากการเลี้ยงปลา ต่อมาก็จะเป็นการเฮ็ดบ่อกบครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ใช้เป็นกระชังบกขนาด 3 คูณ 4 เมตรคือกันครับ
ตัวกระชังบกนี่รองก้นด้วยผ้ายางหนา 150 ไมครอน เรียกได้ว่าใช้ผ้ายางที่หนากว่าท้องตลาดเลยก็ว่าได้ครับพี่น้องครับ ข้างในผ้ายางมีสีขาว ข้างนอกสีดำ ตัวผ้ายางเองมีความเหนียวทนทาน เพราะว่าเคลือบสารป้องกัน UV เฮ็ดให้ทนทาน ใช้งานได้เป็นอย่างดี แถมบ่มีอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงอีกพี่น้องครับ ทั้งกระชังบกและกระชังน้ำ พี่น้องผู้ใดที่สนใจสามารถกดสั่งซื้อได้เลยพี่น้อง